ตัวชี้เป้าผีบอกสั่นอย่างเดียวแต่ไม่มีเสียงเป็นเพราะว่าเราลืมกด save นะครับวิธีใช้และวิธี save ที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลยครับ วิธีใช้ผีบอกนะครับง่ายๆเลยเวลาจะใช้ก็กดเปิดเวลาไม่ใช้ก็ กดปิดนะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับต้องบอกว่าผีบอกมีโหมดการทำงานอย่างนี้นะครับแบ่งเป็น9ระดับนะครับ ก็คือสั่นระดับ1ระดับ2ระดับ3ระดับ1 2 3เนี่ยไม่ใช่สั่นแรงสั่นเบานะครับเป็น ความไวนะครับระดับ1ก็คือความไวน้อยนะครับระดับ2ความไวกลางๆและระดับ3ความไวสูงสุดนะครับและก็มีเสียงเบาความไวระดับ1 2 3และเสียงดังความไวระดับ1 2 3วนอยู่อย่างนี้นะครับเรื่องความไวนะครับยิ่งความไว สูงนะครับก็จะยิ่งค้นหาได้ลึกเช่นระดับ1ได้เท่านี้ระดับ2ระดับ3นะครับ โดยปกติเราก็เปิดระดับสูงสุดไว้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอดินที่มีแร่แรงๆมีสัญญาณกวนเยอะๆเนี่ยเราอาจจะลดลงมาระดับ2ระดับ1ก็ได้นะครับผม วิธีเลือกโหมด นะครับทำแบบนี้ให้เราเปิดเครื่องก่อนสังเกตที่นิ้วโป้งผมนะครับกดค้างครับ นี่เวลาไฟกระพริบก็คือเราเปลี่ยนโหมดได้ก็กดไป นี่ระดับ2สั่นระดับ3เสียงเบาความไวระดับ1เสียงเบาความไวระดับ2เสียงไวความไวระดับ3เสียงดังความไวระดับ1ระดับ2ระดับ3พอได้ระดับ3นะครับอย่าลืมกด save กด save ก็คือกดค้างนะครับ นี่ กดค้าง นะครับเสียงมาแล้ว ปิดเครื่องเปิดใหม่ เสียงก็ยังมานะครับแต่ถ้าเราไม่กด save ดูนะครับเป็นยังไง สั่นอย่างเดียวนะครับผมจะ เลือกมีเสียงนะครับ ตอนนี้มีเสียงแล้ว นี่นะฮะ เราไม่ได้กด save นะครับ ตอนใช้มีเสียงแต่พอปิด แล้วเปิด เสียงหายไปแล้วดังนั้นอย่าลืมกด save นะครับก็คือเลือกโหมด พอเลือกโหมดเสร็จเนี่ยให้กดปุ่ม สีดำนะครับค้างไว้ให้มันดังตึ๊ดๆอันนั้นก็คือ save แล้วนะครับโอเคนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่บอกไม่ได้เลยนะครับก็เวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับจะมีคราบหินดินทรายโคลนนะครับมาอยู่ตรงเกลียวนะครับเป็นสาเหตุให้น้ำเข้านะครับดังนั้นก่อนใช้งานนะครับห้ามลืมเด็ดขาดพันเทปพันก๊อกน้ำนะครับหรือถ้าไม่มีก็ ครีมกันน้ำนะครับวัสลีนจาระบีอะไรก็ได้นะครับได้หมดอย่าลืมนะครับทาทั้งเกลียวที่ฝานะครับแล้วก็เกลียวที่ตัวเครื่องนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ